งานจะ perfect แบบ 100% แอ็ดไมร ช่วยแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถามอะไรตอบทันที สะดวกมากค่ะ ถือว่ากริปมาก <laughs> ต้องใช้คำนี้กับแอ็ดไมรนะคะ รู้สึกสบายใจมากๆ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเลยค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับบริษัทแอ็ดไมรนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณลุงนภานะครับ ที่เป็นเจ้าของบ้านครับ ชื่อนิวนะครับกฤษณพลนะครับ เป็นสถาปนิกฝ่ายขายครับผม
ผมเป็นผู้ควบคุมหน้างานครับ หน้างาน AC91 อยู่ที่พระทองคำอำเภอโนนไทย
รุ่งนภาเจ้าของบ้านค่ะ
อยู่กับคุณลุงนภาคนสวยนะครับ วันนี้ก็มีมาตรวจงานอัปเดตบ้านเนาะแล้วก็มีมาคุยกับคุณลุงนภานะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างหรือว่า happy ไหมกับการคุมงานของบริษัทนะครับ ก็มีพี่จอร์จดูแลนะครับ อยู่ตอนนี้
คือแทบจะไม่เจอปัญหาอะไรเลย ปัญหาปกติการสร้างบ้านนะคะ ก็จะมีอยู่แล้วเล็กน้อย แต่ว่าแอ็ดไมรช่วยแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ส่วนใหญ่งานจะ perfect แบบ 100% จะแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
คุณลุงนภามาดูบ้านบ่อยไหมครับ
ปกติอยู่ที่อเมริกาก็จะมา 3 เดือนครั้งหนึ่ง พอทำบ้านนะคะ ก็จะมาประมาณนี้ นอกนั้นก็จะให้น้องจอร์ดดูแลให้ แล้วจอร์ดก็จะอัปเดตงานให้ทุกวัน ส่งรูปไปทางไลน์อัปเดตทุกวัน มีปัญหาอะไรก็จะปรึกษากันทางนั้น สะดวกมากค่ะ จอร์ดเร็วมาก ถามอะไรตอบทันที <laughs> ค่ะ
<laughs> ถามไวตอบไวนะครับ
รวดเร็วมากถามไวตอบไว ใช่
แล้วตัวบ้านเนียบไหมครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งระแนงใกล้ๆส่วนที่ประทับใจ
เนียบมาก
ตอนนี้เป็นบ้านสไตล์ฟาร์มเฮาส์เนาะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน
ตัวนี้เป็นไม้ระแนงครับ วิธีติดตั้งของมันเนี่ยเราก็จะใช้กาวตะปูนะครับ ถ้าจะให้เก็บงานง่ายๆเนี่ยก็เป็นกาวตะปูสีขาวก็ได้ เพราะว่าผนังของลูกค้าเนี่ยเป็นสีขาว ก็จะเก็บงานไปแล้วก็เป็นไม้แบบลายเส้นนะครับ เวลาเราเก็บงานเนี่ยพวกตะปูที่เรายึดไปครับ พวกสกรูปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะยึดเข้าไปแล้วก็ใช้แปรงลวด พอ skim ปิดรูสกรูไปนะครับ ก็ยังไม่แห้งดี เราใช้แปรงลวดขัดรูโป๊ะไป มันก็จะเหมือนว่าเป็นไม้ลายเส้น เก็บงานได้เนียนโอเค
เนียบมาก
แล้วก็ก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยอันนี้ก็ต้องเช็คฉากของผนังให้ดี ถ้าผนังล้มเนี่ยฟ้องแน่นอนครับ ถ้าติดไม้ระแนงแบบนี้ โอเคประมาณนี้
โอเคให้ไปคนดูความสวยงามอย่างคุณลุงนภาดีกว่าว่าเรามีความประทับใจมากแค่ไหนครับกับตัวนี้
ถือว่ากริปมาก <laughs> ต้องใช้คำนี้ สามีตกใจค่ะ สามีไม่เคยเห็นว่าต้องขัดผนังข้างนอก แล้วก็ต้อง skim ขนาดนี้ ครั้งแรกที่แบบเคยเห็น สัมผัสได้แบบว่าเหมือนแบบ เรียบ เรียบจนแบบเหมือนอะไรดีอะ เนียบมากค่ะ เอาเป็นว่าเนียบมาก
ถือว่าเนียบมากใช่
เนียบมาก
เนียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ในผนังแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือเนียนมากเนาะแล้วก็ทาสีจริงไปแล้วอันนี้ทาสีจริงไปแล้วกี่รอบนะครับพี่จอร์จ
ใช่ค่ะ ใช่
สองรอบครับ
เหลืออีกกี่รอบครับ
เหลืออีกรอบหนึ่ง
เราทาสีจริง3รอบ
ฮะเ
แค่สามรอบ
เนาะ
หลืออีกรอบนึงเหรอ
ใช่อันนี้แค่2รอบก็คือถือว่าเนียนแล้ว
ใช่ อันนี้ยังเรายังไม่ได้ทำการตรวจ
<laughs>
QC นะ ตรวจ QC ก็ต้องเก็บอีกครับ
อ๋ อ
โอเค
พี่คิดว่าเสร็จแล้ว
เรียบไม่เรียบ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นไหม
เอาไปดูฝั่งที่มีแดด
ตอนแดดแบบว่าส่องแบบ
อ๋อ ตอนแดดส่องใช่
ใช่
ชัดๆเลย
พิสูจน์
พ
โอเคอาจิจะร้อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ช่างหน้างานก็มีการติดเขาเรียกอะไรรางน้ำตอนนี้ช่างก็ทำงานเนาะก็ทำรางน้ำไปเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันครับที่มีแดด
สูจน์เลย ของเยอะหน่อย เพราะว่าเรากำลังทำการเตรียม เดินระบบสุขาภิบาล
ตรงนี้ก็จะของก็จะวางเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราเตรียมวางงานระบบของตัวบ้านเนาะเพราะว่าบ้านตัวนี้ก็ถึงขั้นตอนวางงานระบบแล้วก็เก็บงานไปด้วยนั่นเองครับผม
อันนี้ก็ยังมีฟ้องนะผมดูจากสายตา ก็ยังประมาณสัก 80-90%
เหลือนิดนึงใช่ไหมครับที่จะต้องเก็บงาน
เหลือนิดนึงก็เหลือเก็บงานโอเค
โอเค อันนี้ในมุมคนงานก่อสร้างหรือพวกควบคุมงานก็ยังเห็นจุดที่บกพร่องอยู่นิดนึงก็จะเหลือเก็บนะครับถ้าเป็นมุมมองสวยงามแบบผมกับคุณลุงนภาก็
คิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วผ่านแล้วแบบนี้คือส่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถือว่าเรียบแล้ว
ไม่ได้ครับเดี๋ยวสถาปนิกดุอ่า
เพราะว่าเรามี QC นะครับก็จะมีสถาปนิกกับวิศวกรเนาะผู้ควบคุมงานคอยตรวจงานอยู่เราก็จะดูเรื่องความสวยงามเป็นหลักนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่
ก็สรุปง่ายๆเนาะก็วันนี้เราถึงบ้านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่จอร์จ
ก็อยู่ประมาณ 70% ครับก็เหลืองานระบบสุขาภิบาลแล้วก็เดินระบบไฟฟ้า
โอเค
ภายนอกตัวอาคารแล้วก็เหลือเก็บงาน QC ประมาณ
ซึ่ง QC ก็เชิญคุณลุงพามาตรวจด้วยกันเนาะอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะส่งบ้านนะครับให้คุณลุงนภาฝากนิดนึงว่าถ้าใครที่สนใจสร้างบ้านกับแอ็ดไมรนะครับจะเลือกได้ไหมหรือว่าตัดสินใจได้ไหมครับผม
1,000,000% ค่ะ ยังไงก็ต้องเลือก แอ็ดไมร นะคะ ถ้าย้อนกลับไปอีกยังไงก็เลือก แอ็ดไมร ทุกคนถ้าอยากจะสร้างบ้านกับ แอ็ดไมร นะคะ รู้สึกสบายใจมากๆ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเลยค่ะ
เป็นงานที่เกิดขึ้นจริง
ใช่ จากใจ
จากใจเลยโอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็อากาศร้อนแล้ว <laughs> เดินร้อนเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจงานข้างในบ้านต่อครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ร้อนมาก ครับบ๊ายบาย
ค่
บ๊าย
สวัสดีคร
ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
ับ